สวัสดีครับ วันนี้เรามาต่อกันที่ มงคลชีวิตที่เกี่ยวข้องกับสติและการวางตัว นั่นคือ มงคลที่ 21 ไม่ประมาทในธรรม และมงคลที่ 22 มีความเคารพ
มงคลชีวิตที่ 21 ไม่ประมาทในธรรม คือการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำความดี การละเว้นความชั่ว หรือการฝึกฝนจิตใจให้เจริญก้าวหน้า ไม่หลงละเลงไปกับสิ่งต่างๆในโลก การไม่ประมาทจะทำให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบัน และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาด
มงคลที่ 22 มีความเคารพ คือการรู้จักให้ความเคารพผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อาวุโสกว่า ผู้มีคุณธรรม ผู้มีพระคุณ หรือแม้แต่ผู้ที่ด้อยกว่าเรา การเคารพซึ่งกันและกันจะสร้างบรรยากาศที่ดีในสังคม ทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข และยังเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนของเราด้วย
ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เราก็จะไม่พลาดโอกาสดีๆ และถ้าเรามีความเคารพต่อผู้อื่น เราก็จะได้รับความรักและความเมตตาตอบแทนครับ
การไม่ประมาทในธรรมและการมีความเคารพเป็นคุณธรรมที่ช่วยให้ชีวิตเรามั่นคง และมีความสุขนะครับ ลองนำไปปฏิบัติกันดูนะครับ
ขอเจริญพร
ขอเจริญพร
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ในมงคลชีวิต 38 ประการ จากทีมงานวิทยากร อาตมาขาเบียดครับ
มงคลชีวิต 38 ประการ คือหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข ความเจริญ และความก้าวหน้า เกิดจากการกระทำและความประพฤติที่ดีงามของแต่ละคนนั่นเอง